การเก็บมาก่อนล่ะคะ
รุ่นแรกครับกำลังเริ่มออกผลผลิตครับ
อายุของบักพริกอยู่ประมาณเท่าใดคะ
อายุพริกอยู่ประมาณ 75 มื้อครับ
แล้วก็สินค้าของยูนิไลฟ์นี่พี่บุญล้ำมีความประทับใจตัวใดคะที่มาเอามาใส่ในแปลงพริกของเฮาล่ะค่ะซอยลดต้นทุนในการใส่
ความประทับใจซอยลดต้นทุนก็มีนี่ครับ ยูโอมิกครับเพราะว่าผสมกับปุ๋ยเพราะว่าปล่อยไปทำน้ำบักพริก พันต้นนี้ผมสิปล่อยแค่2 กิโลนะครับนะ แล้วก็
เก่าที่เฮาใส่มาจังซี่มันแตกต่างกันแนวใดคะ
โอ้ตัวนี้ก็คือคุปี ผมสิใส่ปุ๋ยประมาณ2 สอบถึง3 สอบครับ บักพริกที่นี้จำนี้นะครับ แต่ว่ามาใส่ตัวนี้แล้วซอยลดต้นทุนไปว่ามันกลายครึ่งหมดแล้วครับ
ขั้นตอนในการใส่ของยูโอนิกเฮานี่พี่บุญล้ำใส่แนวใดแหน่คะวิธีการ
คือคลุกกับปุ๋ยครับปล่อยไปทางน้ำครับแล้วก็ นอกจากนั้นก็มาฉีดพ่นครับฉีดพ่น ทางใบครับให้ปุ๋ยทางใบพริกนี่ก็สิได้เขียวเร็ว
รอบในการใส่ปุ๋ยของเฮานี่ถึงใส่ปุ๋ยแต่ละรอบ
ปุ๋ยปล่อยไปทางน้ำก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับปล่อยเทื่อหนึ่ง ปล่อยปุ๋ยทางน้ำหนึ่งก็ปล่อยประมาณ 1,000กับ2 โลครับ
ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวลองสอบถามพี่